ถ้าเกิดจะพูดถึงเรื่องของ One Piece ท่านผู้ชมหลายๆท่านอาจจะนึกถึงผลไม้ปีศาจ การต่อสู้สุดมัน หรือเนื้อเรื่องสุดกินใจใช่ไหมล่ะครับ แต่นอกเหนือจากนั้นก็คือเรื่องของค่าหัวของพวกโจรสลัด ที่จะเอาไว้วัดระดับความอันตรายของโจรสลัดที่มีต่อทางกองทัพเรือและรัฐบาลโลก และยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยก็คือ เรื่องของสาวงามดังนั้นวันนี้ผมจึงขอพาทุกท่านมาพบกับ สิบ อันดับสาวสวยค่าหัวสูงสุดในโลกของ One Piece ที่ประกาศค่าหัวออกมาอย่างเป็นทางการในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถ้าท่านผู้ชมทุกท่านพร้อมแล้วก็ไปกันเลย อันดับที่ สิบ นามิ มีค่าหัวอยู่ที่ หกสิบหก ล้านเบรี แน่นอนว่าการที่นามิมีค่าหัวขนาดนี้ได้ก็เพราะว่าเธอนั้นได้ร่วมเดินทางกับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง ถึงแม้ในช่วงแรกๆตอนที่มีการต่อสู้นามิจะคอยไปหลบอยู่ข้างหลังก็ตามที แต่ว่าพอหลัง time skip แล้วเธอได้ไปฝึกวิชาอะไรต่างๆนานามา จึงทำให้เธอพร้อมที่จะต่อสู้แบบตลอดเวลาแล้วนั่นเอง ที่สำคัญเลยก็คือตอนนี้นามิมีซุสมาเป็นพวกแล้ว จึงทำให้เธอแข็งแกร่งมากขึ้นไปอีก อันดับที่ เก้า นิโคโอลิเวียมีค่าหัวอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า ล้านเบรี โอลิเวียนั้นเป็นแม่แท้ๆของโรบิน สาเหตุที่เธอมีค่าหัวมากมายขนาดนี้ ก็มาจากการที่เธอนั้นเป็นนักโบราณคดี ที่ได้ตามหาและขุดค้นเรื่องราวของ หนึ่งร้อย ปีแห่งความว่างเปล่า ในตอนที่โอลิเวียถูกทางกองทัพเรือจับตัวไปนั้น เธอก็ได้เล่าเรื่อง หนึ่งร้อย ปีแห่งความว่างเปล่าให้กับพลเรือโทเซาโลได้ฟัง นั่นจึงทำให้เซาโลเกิดตาสว่างและช่วยโอลิเวียในการหลบหนีจากกองทัพเรือ โอลิเวียได้กลับมาที่เกาะโอฮาร่าเพื่อจะได้เตือนเพื่อนๆนักโบราณคดีให้รีบหนี เนื่องจากนักโบราณคดีบนเกาะโอฮาร่านั้นรู้มากจนเกินไปแล้ว จากนั้นห้าผู้เฒ่าก็ได้พูดเอาไว้ว่าการศึกษาหาความรู้นั้นเป็นเรื่องที่ดี แต่การรู้มากจนเกินไปนั้นเป็นเรื่องที่อันตราย นั่นจึงทำให้เกาะโอฮาร่าโดนถล่มด้วยบัสเตอร์คอลและหายจากแผนที่ไปในที่สุด อันดับที่ แปด โบอาแฮนค้อก มีค่าหัวอยู่ที่ แปดสิบ ล้านเบรี แฮนค้อกที่เป็นถึงจักรพรรดินีแห่งเผ่าคุจา ตอนที่เธอเพิ่งเริ่มต้นจะเป็นโจรสลัดได้ไม่นาน ก็ถูกตั้งค่าหัวเอาไว้สูงลิ่ว นั่นจึงทำให้ทางรัฐบาลโลกได้มาทาบทามให้แฮนค้อกไปเป็นเจ็ดเทพโจรสลัด เพราะเห็นถึงความแข็งแกร่งของแฮนค้อกและกลุ่มโจรสลัดคุจา หลังจากที่แฮนค้อกได้เข้ารับตำแหน่งเจ็ดเทพโจรสลัด จึงทำให้ค่าหัวของเธอนั้นถูกถอดออก และไม่ได้มีการตั้งค่าหัวอีกต่อไป อันดับที่ เจ็ด นิโค โรบิน มีค่าหัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านเบรี หนึ่งเดียวที่สามารถหนีจากบัสเตอร์คอลที่เกาะโอฮาร่าได้ จึงทำให้เธอถูกเริ่มตั้งค่าหัวตั้งแต่อายุได้แค่ แปด ขวบ หลังจากนั้นโรบินก็ได้ระเหเร่ร่อนไปเข้าแก๊งนู้นแก๊งนี้ ซึ่งพอเข้าแก๊งไหนหัวหน้าก็ตายหมดอยู่ดี เพราะว่าถูกทางกองทัพเรือและรัฐบาลโลกไล่ล่า โรบินนั้นรู้สึกว่าตัวเธอนั้นได้อยู่คนเดียวมาในโลกตลอดเวลา จนกระทั่งได้มาเข้ากลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง เธอจึงได้รู้จักกับคำว่ามิตรภาพ อันดับที่ หก จิวเวลรี่บอนนี่ มีค่าหัวอยู่ที่ หนึ่งร้อย สี่สิบ ล้านเบรี ผู้เป็นหนึ่งในยุคสมัยที่เลวร้ายมากที่สุด บอนนี่มีพลังจากผลไม้ปีศาจที่ทำให้เธอ สามารถที่จะควบคุมอายุของคนอื่นหรือของตัวเองได้ โดยจะทำให้กลายเป็นเด็กหรือกลายเป็นคนแก่ และจนถึงตอนนี้ เบื้องหลังของเธอก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ อันดับที่ ห้า อุลติ มีค่าหัวอยู่ที่ สี่ร้อย ล้านเบรี เธอเป็นหนึ่งในหกล่องนภา ผู้มีพลังจากผลริวริว โมเดลแพคิเซฟาโลซอรัส โดยพลังและความสามารถของอุลติที่พวกเราได้เห็นไปภายในเนื้อเรื่อง ก็ไม่แปลกเลยที่เธอจะมีค่าหัวสูงถึงขนาดนี้ อันดับที่ สี่ เบโลเบตตี้มีค่าหัวอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านเบรี เธอเป็นถึงผู้บัญชาการทัพตะวันออกแห่งกองทัพปฏิวัติ ที่สามารถปลุกใจและดึงเอาพลังแฝงที่อยู่ในตัวของผู้คนออกมาได้ เดิมทีคณะปฏิวัติก็ดูจะเป็นเส้นน้ำของทางรัฐบาลโลกอยู่แล้ว พอบวกด้วยความสามารถและความเก่งกาจของเบตตี้เข้าไป จึงไม่แปลกเลยที่ทางรัฐบาลโลกจะหวาดกลัว อันดับที่ สาม แบล็กมาเรียมีค่าหัวอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ ล้านเบรี เธอเป็นถึงหนึ่งในหกล่องนภา ที่มีพลังจากผลคุโมคุโมะ โมเดลโรซารีเกล กลาโวเกลิ ความเก่งกาจของแบล็กมาเรียในช่วงของวาโนคุนิผมว่าท่านผู้ชมทุกท่านน่าจะได้เห็นกันอย่างเต็มตาแล้ว ในช่วงที่เธอจับซันจิไปยำเป็นว่าเล่น ซึ่งซันจิก็ยอมและไม่ได้ตอบโต้อะไรกลับมา อันดับที่ สอง ชาร์ลอตสมูทตี้มีค่าหัวอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบสอง ล้านเบรี เธอเป็นถึงแม่ทัพขนมหวานแห่งกลุ่มโจรสลัดบิ้กมัม ที่มีพลังจากผลชิโบชิโบ ที่จะทำให้เธอกลายเป็นมนุษย์คั้นน้ำ ความเก่งกาจของสมูทตี้ผมว่าพวกเราทุกคนก็น่าจะได้เห็นจากตอนที่เธอไปไล่กระทืบพวกวินสโมกกับไล่ล่าพวกของลูฟี่แล้ว ท้ายสุด อันดับที่หนึ่งชาร์ลอตหลินหลิน มีค่าหัวอยู่ที่ สี่พันสามร้อยแปดสิบแปด ล้านเบรี เธอเป็นผู้หญิงเพียงหนึ่งเดียวในสี่จักรพรรดิ อย่างที่พวกเราทราบกันดีว่าบิ้กมัมในตอนสาวๆเนี่ยเธอก็สวยเอามากๆ นั่นจึงไม่แปลกเลยที่เธอมีแฟนเยอะแยะเต็มไปหมด ซึ่งจริงๆแล้วมันก็อาจจะเป็นความตั้งใจของเธอที่ว่าต้องการจะสร้างดินแดนที่ทุกเผ่าพันธุ์สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข เธอก็เลยทำการเชื่อมสัมพันธไมตรีกับทุกเผ่าพันธุ์ซะเลย ทางด้านของความทนทานและพลังของบิ้กมัมเนี่ยก็ถือว่ามีอยู่ในขั้นที่สุดยอดเอามากๆ เพราะว่าตอนที่ลูฟี่เข้าไปสู้ด้วยเนี่ยลูฟี่ก็แทบจะทำอะไรไม่ค่อยได้เลย ต่อจากนี้บิ้กมัมจะแสดงพลังอะไรให้เราได้ดูอีกก็คงต้องติดตามกันต่อไป ก่อนจากกันไปผมอยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านแนะนำว่ามีตัวละครผู้หญิงคนไหนอีกไหมที่น่าจะมีค่าหัวสูงๆ ท่านผู้ชมสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตามอ่านอย่างแน่นอน ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe และสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้อีกเช่นเคย สำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะดูวิดีโออื่นๆ ก็กดเข้าไปที่ playlist ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่วันหน้า วันนี้ สวัสดีครับ